อันนี้ครูใช่ไหมครับครูนี่ขึ้นแถวไหนกันไงครับ
อันนี้ครู ขึ้นทั่วไปค่ะปลูกง่าย
ปลูกง่ายรสชาติเป็นไงครับ
ค่ะ เอ่อมันมันกรอบกรอบ
มันมันกรอบๆกินกับลาบ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้ดีปลาช่อน
ดีปลาช่อน สรรพคุณ
ลดเบาหวาน
รสชาติเป็นไงนะ
ขมขมหวานหวาน
ขมๆหวานๆกินกับลาบใช่ไหม ที่เนี่ย เปิดมากี่ปีแล้วอะฮะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด
ปีหนึ่งเจ็ด ที่ดูแตกต่างจากเจ้าอื่นหอมเจียวโรยหน้าแล้วก็มีหนังเป็ดทอด
โรยหน้า มีหนังเป็ดทอด
อ่า
พริกทอดเคียง
เครื่องเคียงมาด้วยที่ดูแตกต่างจากเจ้าอื่น
แล้วก็มีผักสมุนไพร
อันนั้นจะเหมือนกัน แต่จะเป็นแบบหอมเจียวครับหอมเจียว
หอมเจียว หนังเป็ด
เจียวกับหนังเป็ดทอด